รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะคะก็ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการเตรียมพร้อมที่จะเปิดอุทยานแห่งชาติสันคลาคีรีค่ะในอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลา โดยเมื่อเร็วๆนี้นะคะที่อุทยานแห่งชาติสันคลาคีรีอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาค่ะนายนฤทธิ์มงคลศรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ค่ะลงไปตรวจเยี่ยมการเตรียมพร้อมที่จะเปิดอุทยานแห่งชาติสันคลาคีรีในการที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวหลังจากสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด -19 คลี่คลาย สำหรับอุทยานแห่งชาติสันคลาคีรีค่ะเกิดขึ้นจากการบินตรวจสภาพพื้นที่ป่าในท้องที่จังหวัดสงขลาเมื่อปีพ.ศ. 2538 พบว่าพื้นที่ป่าเทือกเขาสันคลาคีรีเป็นหนึ่งในผืนป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์และก็ยังเป็นป่าต้นน้ำลำธารของแม่น้ำเทพาที่มีความสำคัญต่อความเป็นอยู่ของชาวบ้านในพื้นที่และก็อำเภอใกล้เคียงค่ะและก็มีลักษณะเป็นพื้นที่เทือกเขามีภูเขาสลับซับซ้อนและก็เป็นพรมแดนกั้นระหว่างไทยกับมาเลเซียที่ยังคงอุดมสมบูรณ์ไปด้วยพันไม้และก็สัตว์ป่านานาชนิด ซึ่งจุดเด่นของที่นี่นะคะก็คือความสวยงามของธรรมชาติที่เป็นป่าต้นน้ำเหมาะที่จะเป็นอุทยานแห่งชาติซึ่งกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะได้เตรียมความพร้อมและก็กำหนดมาตรการในการป้องกันการกระจายของโรคติดเชื้อโควิด -19 ให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติค่ะให้เป็นไปตามหลักวิชาการและก็สอดคล้องกับความต้องการของชุมชน และก็กำหนดให้เปิดอุทยานแห่งชาติพร้อมกันทั่วประเทศได้ในวันที่ 1 กรกฎาคมนี้นะคะและก็เพื่อให้มาตรการควบคุมการกระจายเชื้อของโควิด -19 ที่อุทยานแห่งชาติแต่ละแห่งซึ่งจะเป็นไปตามหลักจึงได้กำหนดให้คณะกรรมการโรคติดต่อระดับจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจเยี่ยมการเตรียมความพร้อมก่อนจะเปิดให้บริการจริง สำหรับอุทยานแห่งชาติสันคลาคีรีค่ะได้กำหนดเปิดการท่องเที่ยวตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในวันที่ 1 กรกฎาคมนี้พร้อมกับเสนอมาตรการรองรับนักท่องเที่ยวแบบวิถี New Normal โดยยึดหลักมาตรการควบคุมการแพร่กระจายของโรคติดเชื้อโควิด -19 อย่างเคร่งครัดคือการจัดให้มีการลงทะเบียนจองเข้าอุทยานล่วงหน้าผ่านแอปพลิเคชันเจ้าหน้าที่ของอุทยานแห่งชาติและก็นักท่องเที่ยวต้องสวมหน้ากากอนามัยหรือว่าหน้ากากผ้าทุกคนและเมื่อไปถึงอุทยานแห่งชาติต้องผ่านการตรวจวัดอุณหภูมิที่จุดคัดกรองต้องเช็คอินและก็เช็คเอาท์ผ่านแอปพลิเคชันไทยชนะของอุทยานมีการควบคุมการเว้นระยะห่างและต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบของอุทยานเพื่อช่วยการรักษาสิ่งแวดล้อมและมีมาตรการรณรงค์ด้านสิ่งแวดล้อมเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยภายในอุทยานอีกด้วยค่ะ